สวัสดีครับ พบกับช่อง UTAKA FAMILY Channel นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวพัทยานะครับ เราจะไปเที่ยวเกาะล้านนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ ว่าเราจะมีภาพสวยๆวิวสวยๆยังไงมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูครับ ตามกันไปเลยครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
จบไปกับทริปเที่ยวเกาะล้านพัทยานะครับ ขอบคุณกับคนที่ ดูคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้า แต่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวตรงไหนนะครับ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย